เอาคำสอนสวยเนี่ยอย่างบักงามๆอี
บอน
บอน
เฮ็ดอ้อบอนน่ะนะ
หมดแต่เท่านี้วะ มีเองบ่
ปลาปก
ปกเออป้า
ปลาปกกับอันนี้อันนี้เลย
ปักกัง ได้แซ่บบ่เมียกลางน้ำ
แซ่บความแยะ
มา
มา
เร็วแม่
อันนี้เออขนาดเออ
ลืมไว้
ก้าวทักทายสบายดีท่านผู้ชมที่ฮักแพง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง UNEE Channel คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าตลาดแลงบ้านกลางเนาะนั่นก็คือเรายังอยู่ที่เมืองเงินแห่งสยามบุรีเนาะซึ่งเป็นเมืองที่ติดกับ สายแดนลาวไทยเนาะ ความจริงเรามาถ่ายเทื่อนึงแล้วเนาะอ่าที่ว่าอ่าเขาเจ้าไปหาของกินมาขายอยู่ตลาดแลงบ้านกลางเนาะแต่ว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนอ่าไปเบิ่งอีกเนาะว่ามีอย่าง หลายต่างจากมื้อนั้นบ่เนาะ คลิปนี้มากับอาจารย์คือเก่าเนาะ ก็คนยังบ่หลายเนาะ ไปไหนล่ะเริ่มจากคน มีผักเนาะทุกคนเนาะเริ่มต้นด้วยผักกับอ่า ไข่ไข่จังไดนี่
ไข่น้ำยาง
ไข่น้ำยาง
เอาไป เดี๋ยวไปใส่ไปมา ลางกินเนาะ
โอ้ไม่อย่างนี้
มัดละพันตักริ้ว
เป็นกิน
เป็นกินสบายเจ้าซิมแม่กับเจ้าซอนกับยัง แซ่บกับลาบ
กับลาบตีนัว ลาบยังกัน
กับลาบ มักตี
เอากับซอนสวยเนี่ยอย่างบักงามๆอี
เขาเจ้าเอิ้นแม่งอย่างหรอ
หวก
หวก
แม่
คุม เออ ขายดีวะมั้งนี่ มื้อนั้นซื้อสวยแล้วเด้แม่นแหละ
เอาปลาพัน ไปสิบ
ขายยังไงนี่
ก็แกดับไปเสี่ยง
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกินปลานี่
เอามก
มกอ๋อเลาะมันกันเด้อ
อันนี้ใส่แล้ว
ขี้เบาอ่ะ
อ่ะ
มีฮวกเนาะมีตัวอัน
พัน
คุม
ตัดเอากว่า
เครื่องซ่อนเนาะที่เขาเจ้าไปซ่อนมา
เห็นไหมแปดพันใช่เนาะ
เออเอาไหมเอาไหม
อันนี้ก็แปดเนาะ
อันนี้ฮักมันเจ้าของหนึ่ง
สองอันนี้
ยังกระปู
อืม
ใส่ตกยาให้
อันนี้แปดพันไป
ได้ก่อน
มื้อนั้นมื้อนั้นกูซื้อเกิงเปา <laughs> เดี๋ยวนี้ยังกินเสียงเด้อปูนี่มกบักมันมันตำดิบกับว่าครับ
ฟังสับเลย
ก็แบบทงปุยเนาะ
เนาะท่านก็เอาเดียวท่านก็เอากันนะนั่นมาเอาเท่าไหร่
เอาใส่ทุกอย่าง เอาใส่ทุกอย่าง
มีห้าพันหนึ่งนี่
ห้าพันอันนี้
แต่อันนี้มันลาย
อันนั้นมันได้นี่มันน้อย
เท่าไดสั่น
ก็เอาอันนี้แหละอย่ามันเออดีแล้ว
แปดพัน
ไหน
เออ
ห้าพัน
บวกเก้าพันโอ้โห
ค่อยซื้อมื้อนั้นยังยังอยู่กระปูน่ะ
อันนี้ข้ามมัด
สามแปดสิบเอ็ด
เนี่ย
อืม
พอแล้ว
สิบพันแล้วก็แล้วนี่นะสองอันนี่นะเออแล้วแล้ววะ
ไข่มดนะทุกคน
อันนี้ครับ
พอแล้ว
เอาก็เอานี่
แม่นยังนี่แม่นยัง
อืม
แล้ว
เหลียวปอนกเข้าตี
แล้ว
ค่ายังไง
สามสามสิบ ถ้าเราห้าพัน
มากิน
ไอ้สามพัน
กระปูอันนี้สามพันคีกูยังนี่เงื่อนกูยังลายลายถือลงถือลงอ่ะ
ว่าห้าและเอาชาบเอามันว่าห้าพัน
อันนี้ไข่เนาะ
โอ้ก็ได้ชื่อละ
กองห้ากองห้า
ก้อนละห้าพัน
เอาเลือก
ส่วนหลายจะเป็นอ่าเครื่องซ่อนเนาะทุกคนที่เขาเจ้าไปซ่อนก็มีเงี้ยวมีแมงอีฮวกแล้วก็มีป่าน้อยเนาะมีตัวนี่นำยอดตื้อเสียเขาเอิ้นน่ะ
นี่ได้เท่าไรเนี่ยคลิปก็ได้แล้ววะ
ใหญ่กว่าอันนี้สองอัน
แนวนี้สิบพัน
มามาเอาแต่ละ
สิบพันไอ้ขี้อันนี้
กินเมื่อนั้นนะ
นี่สคานเนาะขายยังไงนี่มัดเท่าไหร่
มาเครื่องพัน
มัดสองพันโอ้ตัวมีอยู่เฮือนส่วนหลายก็เป็นผักเนาะผักกับเครื่องซ้อนเนาะที่เขาเจ้าขายมื้อนี้เห็นมีไข่เนาะก็คือไข่จังซี่ไข่ไข่น้ำเงืมบ่
พอแล้ววะมีฟูมีไข่หมดนี่ได้มาเท่านั้นนี่
มาพันกีบ
เห็นไหมเจอนี่ก็ได้มาเจอก็ได้
ปลาน้ำนะบ่มีแบบปลาน้ำนะ
เอา
มื้อนั้น
ต่อซ้ำ
มื้อนั้นเห็นปลาน้ำนะเขาเอาปลาน้ำมาขายนะ
เอาไหมป่า
โอ้โหปลานิล มื้อนี้คือมีแต่ปลาพันวะ
นี่
คือบ่มีปลาน้ำปลาน้ำตัวใหญ่ๆนะ
ขนำก็มีชุนกันเอาบุญ แม่เมื่อนึงแต่แดนแต่ฝานแตกโอ้สิ
อืม
อันไหนกินเรา
เงินไปเลย เงินบ่มีเงินก็สองพัน
มีกู้ก็พอ
ข้อยอยากได้อันปลาน้ำนะ ปลาน้ำหลายๆน่ะมีแต่เครื่องซ้อน
อันนี้ก็เออว่าว่าว่า
ปลา ปลากั่ง
เจ้า อืมเจ้าว่า
ปลาคอ
สาวเดี๋ยวนี้สิบห้าก็ค่าย เจ้าว่าสาว เขาต่อสิบแปดแต่ก็ค่ายเดี๋ยวนี้สิบห้า
เออไม่เอาดิ แนวทุกคนซื้ออันนี้สวยเพิ่น
อืม
ปลาอย่างนี้ปลาปก
ปักพวกเออป้าน้ำยาง
ปลาปกกับอันนี้อันนี้เด้
ปักกัง ก็ได้แซ่บบ่เมียกลางน้ำ
แซ่บความแยะ แซ่บความแยะ สิบห้าเอาอยู่นี่สี่ละ เอาเงินก่อนนะทุกคน
เป็นกระบะ
นับเบิ่งดูหน่อยถูกบ่ แม่นติ นะทุกคนเราได้ปลา ปลาน้อยเนาะ สิบห้าพัน
เอาผักกูดนี่ไป
เบิ่งจานได้หยัง
เอาเขาช่วยมันเข้าแด้เขาบ้านเขายามเจ็ดอย่าง เอาแม่เอาผัก เอาได้เอาได้ขายดีขายดี
ได้หยังไง
สามเมนูเหรอ
โอ้ปลา
หนึ่งเมนู สองเมนูสามเมนูเหรอ
สามเมนู
อืม
เมนูเครื่องป่าของดง
เอาผักอันนี้ช่วยแด้ มาทันที่
เงื่อนข่อยมีแล้วถ้าข่อยมีข่อยซื้อซอยเอา
ช่วยคำสอนลูกนั้นได้ เฮ้ยเอาใครงำงือมันนี่ลูกใครงำงือใครมือเงิน
อันนั้นข่อยบ่มี ข่อยซอยเอา
เอาเขาช่วยมาเท่าแด้
พี่น้องคนบ้านนี้ก็คือบ่เป็นบ้านชนเผ่าลาวเทิงเนาะที่ว่าเราได้ถ่าย
บ่มีคนบ่มีคนกิน
ได้ถ่ายไปบ้านหนึงแล้วเนาะ ถ่ายวิถีชีวิตเขาเจ้าไปหา หาปูหาปลาหาเครื่องซ่อนมาขายเนาะ ขอถ่ายรูปเลย
ให้ หมูหมูปิ้งกินด้วยนี่
บรรยากาศตลาดแลง
แม่งกินไก่น่ะไม่หรอก
เขาเจ้าเอิ้นตลาดบ้านกลางบ่
นกเขาที่นี่น่ะ
หรือว่าตลาดแลงเมืองเงินบ่
แล้ว
แมวอันโตกินไก่ฮะ
เออแล้วโตกินไก่หั่นแหละโจรไก่หั่นแหละ
อันไหน อันดอกแดงๆหั่นนะ
ดอกอันนี้เป็นดอกยังนี่
นี่เนาะส่วนหลายก็เป็นเด็กน้อยเนาะมาขายเนาะพ่อแม่ไปซ่อนแล้วก็ให้ลูกมาขายบางทีก็เด็กน้อยป สี่ ป ห้านี่แหละเนาะหลังจากเลิกเรียนแล้วเขาเจ้าก็ ไปซ่อนไปซ่อนแล้วก็มาขายตลาดแลงเนาะ ตลาดนี้จะอ่ามีแต่ช่วงแลงๆเนาะ
เป็นไร
นอได้ขายจังได หกสิบ มื้อหน้าก็ได้ซื้อซอยเด้อ อยากได้ป่านั่นนะ
สองพัน
หยัง บอน เฮ็ดอ้อบอนน่ะนะ
หมดแต่เท่านี้วะ มีอีกบ่
หมดแต่ท่านนี้
พอสมตี
เฮ้คนไล่สับไล่ก็พอ
ฮะ
ว่าคนไล่สับไล่ก็พอ
บ่ได้ได้ได้คอยใส่บ่รถอ่ะ เดี๋ยวจับเอาก็ได้บ่เป็นหยังหรอก
มา อันนี้เออขนาดเออ
เลิฟไว้
ปลาขี้ ขี้อันนี้มึงเบาอ่ะขี้
ใจแล้ว
ซื้ออันนี้ก่อน
ซื้อป้นกันกาใส่เติมแอร์
มื้อนั้นก็ซื้อแล้ว
ได้กันหน่วยเดียวดี
มื้อหน้ามาแวะอีก นี่แม่ไอ้ งามเลยอันนี้นะ